สำหรับบริการด้านของการป้องกัน เอชไอวี นะคะใน Tangerine Clinic เนี่ยค่ะเราก็มีบริการที่ครบรูปแบบเหมือนกับการให้บริการในกลุ่มประชากรอื่นๆนะคะอันได้แก่การแนะนำเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยการใช้สารหล่อลื่นนะคะการมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยรวมถึงการใช้ PrEP ด้วยนะคะดังนั้นผู้ที่มารับบริการที่ Tangerine Clinic นะคะก็สามารถที่จะคัดกรองดูค่ะว่าเรามีการติดเชื้อ เอชไอวี อยู่แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีเนี่ยค่ะ PrEP ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการที่จะป้องกัน เอช ไอ วี ได้ โดยค่าใช้จ่ายในการที่จะรับบริการ PrEP นี่ก็จะเข้าสู่การให้บริการในรูปแบบของ PrEP สามสิบ นะคะก็คือสามารถที่จะรับบริการ PrEP ได้ในราคาเพียง สามสิบ บาทต่อวันหรือประมาณ เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะแล้วก็จะมีการตรวจติดตามค่ะดูเรื่องของผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดจาก PrEP รวมถึงการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ต่างๆนะคะในช่วงเวลาที่เราใช้ PrEP นะคะแล้วก็ดูเรื่องของการ ให้มีความมั่นใจว่าไม่มีการติดเชื้อ เอช ไอ วี และยังสามารถรับ PrEP ต่อไปได้เช่นเดียวกับผู้ที่มารับบริการอื่นๆทั่วไปที่คลินิกนิรนามเช่นเดียวกันค่ะ